พระอรหันต์ที่จำพรรษา อยู่ในชายคา บ้านเดียวกัน ลืมตาก็เห็น หลับตาก็เห็น เป็นใครกัน กราบพระอรหันต์ทันใด ได้บุญทันที
ด้วยรักบันดาลนิทานสีขาว เรื่อง ผลมะม่วงกับมงกุฏพระราชา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ เมืองเกษมธานี มีพระราชาพระนามว่าพระเจ้าพรหมจักร เป็นผู้ปกครองดูแล และมีพระนางสร้อยระยาเป็นพระราชินีคู่บารมีของพระองค์ วันหนึ่ง พระเจ้าพรหมจักรทรงมีพระประสงค์จะเสด็จประพาสชมธรรมชาตินอกพระราชวังเป็นการส่วนพระองค์ กับพระนางสร้อยระยา จึงมีรับสั่งให้จัดขบวนเสด็จอย่างเรียบง่าย แล้วเคลื่อนขบวนออกจากพระราชวังตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง เพื่อให้ไม่เป็นที่สะดุดตาของประชาชน จนเมื่อเข้าเขตป่าใหญ่ พระเจ้าพรหมจักรก็รับสั่งให้หยุดพักขบวน แล้วเสด็จชมความงามของพันไม้ในบริเวณนั้นอย่างเบิกบานพระทัย ในเวลาเดียวกันนั่นเอง มีชายยากจนข้นแค้นคนหนึ่ง เดินเตร็ดเตร่มาใกล้ๆกับบริเวณที่ขบวนเสด็จของพระเจ้าพรหมจักรหยุดพักอยู่ ชายยากจนข้นแค้นคนนั้นกำลังหิวโหยมาก เขาไม่ได้กินอะไรมาแล้วสามวัน และใกล้จะหมดเรี่ยวแรงเต็มที ไม่เพียงแค่นั้น ลูกๆของเขาที่รอคอยอยู่ที่บ้าน ก็กำลังจะอดตายเช่นเดียวกัน ชายยากจนทรุดตัวลงนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่อย่างหมดหวัง น้ำตาไหลรินเมื่อนึกถึงหน้าลูกๆ ท่านเทวดาอารักษ์ แม้ข้าจะมิใช่ผู้ที่ทำประโยชน์ให้ใครมากมาย แต่ข้าก็ไม่เคยเบียดเบียนใคร ข้ายากจนก็จริง แต่ข้าก็ทำงานหนัก ไม่เคยลักขโมยใครเลยสักครั้ง แล้วเหตุใดท่านจึงไม่เมตตาช่วยเหลือข้าบ้างเล่า ชายยากจนตัดพ้อเทวดาด้วยความน้อยใจ แต่แล้วแววตาที่เคยหมองเศร้าก็เกิดประกายระยิบระยับขึ้น เมื่อชายยากจนมองเห็นมะม่วงผลงามชูช่ออยู่ไกลๆ โอ้ ถ้านี่คือความช่วยเหลือของท่านเทวดา ข้าก็ขอกราบขอบพระคุณท่านด้วย ดีจริงๆ ที่ต้นไม้ในบริเวณนี้ไม่มีเจ้าของ ถ้าเราได้มะม่วงผลงามเหล่านั้นไปฝากลูกๆที่บ้านสักคนละผลสองผล ลูกๆของเราคงจะดีใจมาก และรอดพ้นความตายไปได้ คิดได้ดังนั้น ชายยากจนก็เก็บก้อนหินขนาดเหมาะมือขึ้นมาหลายก้อน แล้วปาไปที่บรรดาผลมะม่วงสุกซึ่งเขาได้หมายตาไว้ แต่ชายยากจนหารู้ไม่ว่า ก้อนหินก้อนหนึ่งที่เขาใช้ปามะม่วงนั้น กระเด็นไปโดนมงกุฎของพระเจ้าพรหมจักรเข้าด้วย ฝ่ายพระเจ้าพรหมจักรซึ่งกำลังทอดพระเนตรกล้วยไม้ป่าอย่างสนพระทัย เมื่อมีก้อนหินลึกลับ กระเด็นมาโดนมงกุฎของพระองค์อย่างแรง ก็มิได้ทรงพิโรธแต่ประการใด กลับทรงวางเฉย และยกพระหัตถ์ขึ้นเพื่อขยับมงกุฎเพียงเล็กน้อยเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ข้าราชบริพารที่ตามเสด็จมาด้วย รู้สึกโกรธแค้นแทนเจ้าเหนือหัวของตนเป็นอย่างมาก จึงมีคำสั่งให้ทหารออกตามหาตัวผู้กระทำผิด เพื่อนำตัวไปลงโทษให้จงได้ เรื่องนี้กระทำกันอย่างลับๆ และพระเจ้าพรหมจักรก็ไม่ทรงทราบแต่ประการใด อย่างไรก็ตาม สุดท้ายความก็ไปถึงพระกรรณของพระเจ้าพรหมจักรจนได้ ซึ่งวันที่ทรงทราบเรื่องดังกล่าว ก็เป็นวันที่ชายยากจนจะต้องถูกลงโทษประหารชีวิตพอดี ดังนั้นพระองค์พร้อมด้วยพระนางสร้อยระยะ จึงรีบเสด็จไปที่แดนประหารเพื่อห้ามไม่ให้มีการลงโทษชายยากจน ทำให้ข้าราชบริพารพากันคัดค้านเสียงเซ็งแซ่ แม้มันผู้นั้นจะมิได้ตั้งใจปาก้อนหินใส่พระองค์ แต่ความประมาทของมันก็ทำร้ายพระองค์ไปแล้ว ชาวบ้านผู้ต่ำต้อยบังอาจทำร้ายพระราชา นี่เป็นความผิดมหันต์ พวกกระหม่อมมิเห็นควรว่าพระองค์จะทรงให้อภัยในความผิดของมันเลยสักนิด เสนาบดีผู้พิพากษาคดีกราบทูลพระเจ้าพรหมจักร มีลูกคนไหนไม่มีความหมายกับพ่อของเขาบ้าง พระเจ้าพรหมจักรตรัส แม้แต่ลูกคนที่เลวที่สุด คนเป็นพ่อก็ยังตัดไม่ได้ พวกท่านเองก็รักและเทิดทูนเรา เพราะเรามีความรักให้กับพวกท่านและประชาชน เสมือนความรักที่พ่อมีให้แก่ลูกมิใช่หรือ ดังนั้นจะไม่มีชาวบ้านคนใดต่ำต้อยเกินไปจนหาความเมตตาจากเราไม่ได้หรอก แล้วพระเจ้าพรหมจักรก็ทรงหันไปทางชายยากจน ซึ่งหมอบกราบแทบพื้นด้วยร่างกายที่สั่นเทา แล้วตรัสถามว่า เจ้าได้มะม่วงไปกี่ผล ข้า ข้าพระองค์ได้มะม่วงไปทั้งหมดสิบผลพระเจ้าค่ะ ชายยากจนตอบเสียงสั่น เจ้าเอามะม่วงไปทำอะไรมากมายขนาดนั้น พระเจ้าพรหมจักรตรัสถามอีก ข้า ข้าพระองค์เป็นคนยากจน แต่มีลูกมากถึงห้าคน และลูกๆของข้าพระองค์ก็อดอาหารมาแล้วหลายวัน ดังนั้นเมื่อเห็นมะม่วงผลงาม ข้าพระองค์ก็นึกถึงลูกๆ จึงเก็บไปให้พวกเขาคนละสองผลพระเจ้าค่ะ ชายยากจนตอบอย่างตื่นกลัว พระเจ้าพรหมจักรฟังปัญหาของชายยากจนแล้ว รู้สึกสะท้อนพระทัย หลังจากทรงนิ่งตรึกตรองอยู่ครู่หนึ่ง จึงทรงหันไปตรัสถามเสนาบดีผู้พิพากษาคดีว่า คนที่กินแค่มะม่วงจะหายหิวได้อย่างไรกัน เสนาบดีผู้พิพากษาคดีตอบว่า พอจะหายหิวได้บ้างพระเจ้าค่ะ อย่างน้อยก็หนึ่งวัน พระเจ้าพรหมจักรจึงตรัสต่อว่า การที่เขาขว้างก้อนหินไปที่ต้นมะม่วง เพื่อเอามะม่วงมารับประทานช่วยให้เขาหายหิวได้หนึ่งวัน แต่หินก้อนนั้นกลับกระเด็นมาโดนศีรษะของเรา ถ้าอย่างนั้นก็จงละเว้นโทษแก่เขา แล้วให้เสนาบดีฝ่ายพระคลัง เบิกอาหารมามอบให้เขาไปตลอดชีวิต เหล่าข้าราชบริพารเมื่อได้ฟังดังนั้นต่างคนต่างก็อุทานเสียงดัง ด้วยความตกใจ พระอาญามิพ้นเกล้า ชายคนนี้เป็นผู้ทำร้ายพระองค์ แล้วเหตุใดพระองค์จึงพระราชทานอาหารให้แก่เขามากมายขนาดนั้นพระเจ้าค่ะ เสนาบดีผู้พิพากษาคดีทูลถามอย่างสงสัยระคนไม่เห็นด้วย แต่พระเจ้าพรหมจักรไม่ตรัสตอบ ทรงหันไปตรัสถามพระนางสร้อยระยาแทนว่า พระนางผู้เป็นยอดดวงใจของเรา ระหว่างคนกับต้นไม้ เจ้าว่าสิ่งใดประเสริฐกว่ากัน พระนางสร้อยระยาทูลตอบทันทีว่า ต้องเป็นมนุษย์อยู่แล้วเพคะ เพราะมนุษย์มีสติปัญญา แต่ต้นไม้ไม่มี พระเจ้าพรหมจักรจึงตรัสถามต่อว่า แล้วระหว่างเรากับมนุษย์ทั่วไปเล่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเหนือหัว เป็นผู้ปกครองดูแลพระสกนิกร ดังนั้นพระองค์ย่อมทรงยิ่งใหญ่เหนือกว่ามนุษย์ทั้งหลาย และทรงคุณค่าเหนือสิ่งอื่นใดเพคะ พระนางสร้อยระยะทูลตอบอีกครั้ง เมื่อทุกคนได้ฟังคำตอบจากพระนางสร้อยระยะก็เริ่มคิดได้ พระเจ้าพรหมจักรปล่อยให้แต่ละคนใช้ความคิดของตนเองตรึกตรองดูก่อนครู่หนึ่ง จึงค่อยทรงอธิบายให้ข้าราชบริพารทุกคนเข้าใจตรงกันว่า ชาวบ้านผู้น่าสงสารคนนี้ขว้างก้อนหิน เพื่อเอามะม่วงไปให้ลูกๆของเขารับประทาน และท่านเสนาบดีก็บอกเราว่า มะม่วงมีค่าทำให้คนหายหิวได้หนึ่งวัน แต่เมื่อหินก้อนนั้นบังเอิญมาโดนเราซึ่งเป็นมนุษย์ และเป็นพระราชาด้วยแล้ว สิ่งที่ชายผู้นี้ได้รับ จึงน่าจะต้องมีค่ามากกว่ามะม่วง ที่ทำให้หายหิวได้เพียงหนึ่งวันมิใช่หรือ ดังนั้นเราจึงมอบอาหารที่ทำให้เขาหายหิวได้ไปตลอดชีวิตอย่างไรเล่า เมื่อข้าราชบริพารได้ฟังเหตุผลดังกล่าวจากพระเจ้าพรหมจักร ก็ไม่มีใครทูลคัดค้านพระองค์อีก ส่วนชายยากจนเมื่อพ้นโทษไปแล้ว ก็ได้นำเรื่องนี้ไปเล่าให้ชาวบ้านคนอื่นๆฟังจนทั่ว ชาวบ้านทุกคนจึงยิ่งรักและเทิดทูนพระเจ้าพรหมจักรมากขึ้น เพราะความเมตตาที่ทรงมีต่อประชาชนของพระองค์นั่นเอง เธอทั้งหลาย กว่าที่เราคนใดคนหนึ่งจะมีชีวิต มีลมหายใจ มีความนึกคิด มีความรู้สึก ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเราต้องแลกสิ่งเหล่านั้นมาด้วยน้ำตา โลหิต และความเจ็บปวดจากแม่ของเรา ดังนั้น ชีวิตเราทุกคนจึงย่อมมีคุณค่าเกินกว่าจะประเมินหาความมากน้อยได้ แต่ในทุกวันนี้ หลายคนกลับมองข้ามเรื่องดังกล่าวไปอย่างน่าเสียดาย คนบางคนทำตัวไร้ค่า เพราะคิดว่าคงไม่มีใครเห็นคุณค่าของเขา ทั้งๆที่ตัวเขาเองก็ไม่เคยมองเห็นคุณค่าในตนเองแม้แต่น้อย แล้วอย่างนี้จะมีใครเห็นคุณค่าของเขาได้ ขณะที่บางคนก็สำคัญตัวผิด คิดว่าตัวเองสำคัญและมีคุณค่าเพียงผู้เดียว ส่วนคนอื่นๆไม่มีความหมาย คนที่คิดแบบนี้ แท้จริงแล้วไม่ใช่คนมีคุณค่าอะไร เพราะการสำคัญตัวผิดมักทำให้คนคนนั้นเห่อเหิม ชอบดูถูกคนอื่น ไม่เคยเรียนรู้ที่จะให้เกียรติใคร แต่ในขณะเดียวกันคนประเภทนี้ก็น่าสงสาร เพราะเขาจะไม่ไว้ใจใครเลยนอกจากตัวเอง และก็ไม่มีใครสักคนยอมไว้ใจเขาจริงๆ ถ้าเธอเจอคนแบบนี้ ลองถามเขาดูเถิดว่า เขายังจะสำคัญกว่าใครๆอีกไหม หากต้องมีชีวิตอยู่บนโลกนี้เพียงคนเดียว ดังนั้น เมื่ออุตส่าห์ได้เกิดมาทั้งทีแล้ว ก็จงทำชีวิตของเธอให้มีสาระ ปฏิบัติตนให้เป็นผู้มีการศึกษา เรียนรู้ที่จะใช้ความดีงามหล่อเลี้ยงชีวิตตนเอง และเผื่อแผ่ไปถึงผู้อื่นอยู่เสมอ ทำให้หนึ่งชีวิตของเธอมีความหมายต่อชีวิตของใครหลายๆคน ถ้าเธอทำได้เช่นนี้ แม้คนบางคนจะมองไม่เห็นคุณค่าของเธอก็ไม่เป็นไร เพราะเธอย่อมรู้ดีตัวเองว่า ตัวเองมีคุณค่ามากมายแค่ไหน นี่ต่างหากที่สำคัญ
ขอมอบความรักของฉัน แด่ทุกสิ่งพลันในโลกนี้ พ่อแม่คุณครูเพื่อนมิตรไมตรี สรรพสัตว์ และเทพยดา ขอมอบความรักแด่แผ่นดิน ต้นน้ำลำธารท้องฟ้า ให้อยู่ร่วมกันเอื้อสุขพึ่งพา ขอแผ่เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ